Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะโอ้โหมีของดีมาฝากค่ะคุณผู้ชมใครเป็นแฟนคลับSUKAYAบาล์มพรีเมียมขี้ผึ้งตัวดังนะคะใครเคยซื้ออยู่นะ12 กรัมเนี่ยเราขายข้างนอกคือ390 บาทนะคะ4กระปุกพันนะคะนี่คือขนาด12 กรัมนะ4กระปุกพันแต่วันนี้นะคะป้องจะให้ตั้งใจฟังนะคะป้องจะให้เบิ้ลอีก4กระปุกเป็น8กระปุกและป้องจะให้พกพาอีก4กระปุกเป็น12กระปุกโปรยกโหลไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครเคยซื้อ4กระปุกพันวันนี้เอาไป12กระปุก999 บาทหยิบโทรศัพท์แล้วกด 02 666 0001 ย้ำเบอร์โทรนะคะ 02 666 0001 ได้เลยนะคะเพราะโปรวันนี้แรงมากและป้องให้แค่วันนี้วันเดียวนี่คือรายการสดๆเลยนะคุณผู้ชมนะทีนี้ถามบอกว่าทำไมSUKAYAขายดิบขายดีคนใช้ชอบเยอะมากคุณผู้ชมขานี่คือบาล์มเนื้อขี้ผึ้งตัวดังเปิดมาปั๊บคุณผู้ชมนวดกดจุดไปเลยค่ะตรงไหนมีปัญหาควักแบบนี้คุณผู้ชมดูเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเข้มข้นแบบนี้เลยนะแล้วทาต้องทาตรงจุดชีพจรแล้วกันนะคะตอนนี้รู้สึกว่าตึงมากเลยค่ะตรงบริเวณข้อพับนะคะไปตีแบตมานะโอ้โหตรงบริเวณข้อพับตรงนี้คุณผู้ชมเอ๋ยนวดไปเลยค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสูตรที่ทาได้ทั้งใครที่ปวดกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อครบจบในกระปุกเดียวและที่สำคัญนะคนอายุเยอะๆชอบมากเพราะทาเยอะมันไม่แสบร้อนเผาผิวไม่กัดผิวและเป็นอโรมาบำบัดกลิ่นเขาผ่อนคลายสบายสดชื่นยิ่งคุณหมอประสานอยู่โพธารามราชบุรีแกบอกแกใช้มาหมดแล้วค่ะชีวิตนี้โอ้โหลองมาหมดแล้วปรากฏมาจบที่SUKAYAเพราะอะไรเพราะแกทาให้คนไข้ทาให้คนที่มารักษาเขาบอกเขาตัวเบาเขาโล่งเขาบอกเขาเย็นข้างในเลยมันสบายตัวมากแล้วก็คนปวดข้อปวดเข่าคนมากายภาพคุณหมอประสานจะใช้ท่าทางการนวดพร้อมกับเอาตัวSUKAYAนี่แหละทาไปด้วยพอทาเสร็จปั๊บคนที่มาทานะโล่งบอกเลยคุณผู้ชม ไม่เคยได้ลองใช้ขอได้ลองใช้หลับและเป็นทุกข์นอนแล้วเจ็บกระดูกนอนไม่ได้ขอเถอะเอาSUKAYAไปทาก่อนนอนคุณผู้ชมขาโปรวันนี้แรงที่สุดเพราะอะไรนี่คือไซส์12 กรัมปกติเนี่ยเราขายอยู่390 บาทใครเคยซื้อ4กระปุกพันบ้างคะแต่เฉพาะวันนี้ป้องจะให้เบิ้ลอีก4กระปุกเป็น8กระปุกยังไม่พอค่ะเอากระดาษพกพาให้อีก4กระปุกนี่คือโปรยกโหล12กระปุกไปเลยซื้อไปขายต่อยังได้กำไรของแท้ของจริงแน่นอน4กระปุกแบบนี้แต่ป้องมีแค่100ชุดนะมีแค่100เซตนะถ้าใครไม่ทัน100เซตนี้จะกลับเข้าสู่โปรปกติคือ4กระปุกพันวันนี้ให้แค่100ชุดเท่านั้น999 บาทและโปรนี้ให้ถึง31ธันวาคม2568แต่มันจะหมดภายในไม่กี่นาทีนี้แล้วหยิบโทรศัพท์แล้วกด 026660001 ย้ำเบอร์โทรนะคะ 026660001 หรือว่า add ไลน์ @ดีลดีไดเร็ค @ดีลดีไดเร็ค คุณผู้ชม บาล์มตัวนี้ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกทาได้หมดเลย ใครที่แบบว่ากินยาแก้ปวดไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมขาต้องปวดเข่ามาก ใครปวดเข่าไหมคะตรงเข่ายืดไม่สุดงอไม่ได้ เอาสูตรนี้ทาไปเลยค่ะ แล้วมันไม่กองหน้าผิวทาปุ๊บแป๊บเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมมันซึมหายไปแล้ว มันซึมหายไปแล้วตัวเนื้อยาสมุนไพรไปแล้วของที่ต้องมีคุณผู้ชมใครยืนนานเดินเยอะนะอายุเยอะๆนะบางคนกล้ามเนื้อไม่มีแล้วโหคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้คือสุด โดนเส้นวิ่งมากมันกึดโอ้โหคุณผู้ชมไอ้ตรงหน้าเข่าหน้าขาที่มันปวดเนี่ยมันกึดกึดกึดแบบนี้ให้เอาสมุนไพรSUKAYAทาไปแบบนี้เลยค่ะจะรู้สึกเลยว่ามันสบายตัวที่สุดเลยคุณผู้ชมปวดเข่าปวดแข้งเนี่ยค่ะเข่าที่มันยืดไม่สุดงอไม่ได้จะรู้สึกสบายตัวมากถามเอ็นอ่อนว่างหารจระเข้เชียบัตเตอร์ขันทองพยาบาทพยาราบไผ่ปิดจบด้วยSUKAYAเราใช้เป็นสมุนไพรสดสกัดเข้มข้นทุกขั้นตอนต้องมีเภสัชกรแพทย์แผนไทยควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนต้องเข้มข้นให้มันถึงจุดที่มันเป็นถึงโดสตัวนี้แหละสำคัญเลยนะหัวใจหลักเลยเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ไปจึงบอกเห็นผลกันมานักต่อนักไม่ว่าแม่พิสมัยนะคะ ท่านนี้90ก็ใช้ตอนนี้คือใช้มา4ปีแล้ว94แล้วผลลัพธ์คุณผู้ชมดูเอาเถิดนี่คือผลลัพธ์ของคนวัย94ใช้มาต่อเนื่องปีขาซ้ายขาขวาแกบอกยืดเส้นสบายมากปกติไม่สามารถยืดเส้นได้ขนาดนี้อีกคนหนึ่งคุณหนุ่มสันติสุขค่ะพระเอกของเราโอ้โหพี่หนุ่มมีปัญหา2เรื่องเรื่องแรกคือแกปวดตามมือนิ้วมือนะคะแกบอกนิ้วมันล็อกพอนิ้วมันล็อกเสร็จปั๊บเลยบอกพี่หนุ่มอย่าปล่อยให้มันติดเป็นผังผืดไม่งั้นเรื่องใหญ่นะคะแล้วอีกคนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือพี่หนุ่มเนี่ยมีปัญหาเป็นตุ่มเม็ดคันคือเหมือนกับระบบน้ำเหลืองไม่ค่อยดีอ่ะโดนยุงกัดนิดเดียว 3-4 วันไม่หายเลยบอกให้เอาตัวนี้ทาปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีอะไรแมลงสัตว์กัดต่อยตุ่มเม็ดคันต่างๆคุณผู้ชมคะใครที่เล่นมือถือหนักๆแนะนำให้เอาตัวนี้ทาแบบนี้นี่นะคะคุณผู้ชมพอทาไปปั๊บนะแล้วนวดนิดนึงยิ่งตรงบริเวณข้อมือนะมันจะรู้สึกสบายตัวขึ้นแล้วนี่นะโอ้โหตรงนี้คุณผู้ชมเอ้ย ตรงนี้มันโดนมากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหเนี่ยเส้นตรงเนี้ยคุณผู้ชมเอ้ยเนี่ยมันเจ็บมากเลยนะตรงเนี้ยมันโดนจริงๆแล้วมันกึดเนี่ยยิ่งตึงแบบข้อมือตรงเนี้ยนะโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยกดไปแบบนี้นะคะเนี่ยมันจะรู้สึกสบายตัวขึ้นหรือแม้กระทั่งตรงช่วงบริเวณคอบ่าไหล่คุณผู้ชมขาใครนอนไม่หลับต้องแนะนำนะคะทาคอบ่าไหล่ไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมขาตัวนี้นะคะเขาเป็นกลิ่นนะคะที่เป็นสมุนไพรอโรมาบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนอนไม่หลับหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทคุณผู้ชมปวดหัวตื่นมาบ้านหมุนวิงเวียนศีรษะบ่อยเอาตัวนี้ทาแล้วยิ่งทาตรงบริเวณหน้าอกหน่อยนะโอ้โหแบบสบายมากกลิ่นมันเป็นหอมอโรมาผ่อนคลายคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวติดเสื้อผ้าไม่เหนียวเหนอะหนะไม่กองหน้าผิวไม่แสบร้อนเผาผิวมันจะเย็นลึกเย็นข้างในเย็นสบายมากใครเคยซื้อ3 190 บาทบ้างคะกระปุกหนึ่งขนาด12 กรัมนะคะราคาที่เราโชว์อยู่เนี่ยคือ390 บาทเอาง่ายๆเราจัดโปร4กระปุกพันแต่เฉพาะวันนี้จะให้12 กระปุก999 บาท12 กระปุก999 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมคะหลายลูกค้าหลายคนบอกซื้อ4กระปุกพัน4กระปุกพันวันนี้12 กรัมนะคะได้12 กระปุกเป็นโปรยกโหลนะคะให้โปรยกโหลไปเลย999 บาทคุณผู้ชมคุณแม่ขวัญจิตนะคะก็ใช้เป็นประจำคุณผู้ชมเป็นไหมแม่บอกแค่จะปิดม่านอะพอปิดม่านปุ๊บโอ้โหสถานมันสถานทั้งไหล่เลยมันยกไม่ขึ้นนะพอจะยกมันยกไม่สุดใครเป็นเหมือนแม่ขวัญจิตบ้างคะแม่ขวัญจิตก็จะใช้บาล์มSUKAYAเนี่ยแหละค่ะทาตรงบริเวณไหล่เป็นประจำพอทาปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าพอยกแขนยกขาเนี่ยมันยกแล้วมันสุดขึ้นมันสบายตัวขึ้นนะคะเอาอีกคนนึงคุณยายแดงโอ้คุณยายแดงบอกว่า เจ็บตรงบริเวณเข่าเจ็บตรงบริเวณตาตุ่มมันอักเสบมันปวดมันบวมพอเดินนานๆเนี่ยเข่ามันบวมเข่ามันชาคุณผู้ชมยืดเข่าไม่สุดงอเข่าไม่ได้ทำให้ไม่กล้าเดินพอไม่กล้าเดินคราวนี้ก็ร่างกายไม่ได้มีเรี่ยวมีแรงไม่มีกล้ามเนื้อเลยเลยบอกว่าให้ยายแดงเอาตัวบาล์มSUKAYAไปทาเลยนะแกจะได้กล้าเดินมากขึ้นปรากฏแกเดินแล้วแกไม่เจ็บเลยนะเอาอีกคนนึงคุณเฉินนะคะคนจีนแกบอกยืนนานๆประเทศจีนอากาศหนาวมากเข่าบวมเข่าชาเข่าเป็นตะคริวพอเขาทาเสร็จปุ๊บตะคริวเขาลูดไปเลยนะเขาบอกว่าพอยืนนานๆเนี่ยเขาไม่บวมเลยเขาชอบมากมันไม่เหมือนกับที่เขาใช้ทั่วไปแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคือเขาเปิดกระปุกมาปั๊บเนี่ยจมูกมันโล่งเขาเป็นภูมิแพ้จมูกตันมาตลอดนะพอปรากฏไปเปิดวางในรถยนต์โอ้โหมันสดชื่นมันโล่งทั้งรถเลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมขาใครเขาบอกว่านี่คุณเฉินเนี่ยซื้อไปนะค่าส่งแพงกว่าค่าของอีกเขายอมซื้อเพราะมันไม่เหมือนใครวันนี้คุณผู้ชมขาSUKAYAมาแล้วประมาณวันเดียวนี่1กระปุก390 บาทคุณผู้ชม4กระปุกพันวันนี้ต้องให้โปรยกโหล12กระปุก999 บาท12 กระปุก999 บาทเท่านั้นยกโหลไปเลยคุณผู้ชมคะรีบนิดนึงนะคะหยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วน 02666 1 02666 0001 หรือ add ไลน์ @ดีลดีไดเร็ค @ดีลดีไดเร็ค ปวดกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเส้นคอตึงมาลามมาศีรษะปวดไมเกรนปวดเบ้าตาสั่งวันนี้เดี๋ยวส่งออกให้วันนี้เลยรีบโทรด่วนค่ะ
Amarin Tiwi.